กลับมาในช่วงที่สองครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณครับและแพทย์หญิงปิยมาศครับคุณหมอครับกลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับคุณหมอผมยังสงสัยอยู่ครับเรื่องของผิวพรรณของเด็กทารกนะครับคุณหมอต้องถามเพิ่มว่าจริงๆแล้วถ้าไรฝุ่นนะครับมันมีผลมากน้อยแค่ไหนกับผิวบอบบางของเด็กทารกครับคุณหมอ
คือไรฝุ่นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะเป็นตัวปัจจัยสำคัญเลยนะคะสำหรับ
ครับ
การก่อเกิดภูมิแพ้นะคะทีนี้เนี่ยพวกนี้มันก็จะสัมพันธ์กันว่าถ้าเกิดให้เกิดภูมิแพ้ของเขาแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะนอกจากระบบทางเดินหายใจแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็บางทีก็ไปเกี่ยวข้องกับของผิวหนังได้ด้วย
ครับ
นะคะบางทีก็จะมีผื่นแพ้เกิดขึ้นได้
ครับ
นะคะ
ครับคุณหมอคราวนี้ย้อนกลับไปตอนแรกที่ผมถามคุณหมอไว้เรื่องของผืนผ้าอ้อม
ค่ะ
ผืนผ้าอ้อมเนี่ยคุณหมออันนี้ยังสงสัยต่อนะฮะต้องถามคุณหมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยผืนผ้าอ้อมของเด็กที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
ค่ะ
มันเกิดจาก ตัวผ้าอ้อมเนี่ยมีผลไหมหรือมันเกิดจากเรื่องของความอับชื้นเพียงอย่างเดียว
ตัวผ้าอ้อมในตัวปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีเคยเห็นแพมเพิร์สไหม แพมเพิร์สแล้วก็ผ้าอ้อมที่เป็นผ้า
อืม ครับ
นะคะ ข้อดีของของแต่ละอันก็มีข้อเสียแต่ละอันก็มีนะคะอย่างเจ้าตัวผ้าเนี่ย
ครับ ครับ
ข้อดีของเขาคือเขาไม่ค่อยอับชื้นเท่าไหร่เพราะเขามีรูระบายเยอะ
อืมส่วนใหญ่เขาใช้เป็นผ้าฝ้าย
ระบายอากาศ ผ้าสาลู
ผ้าสาลูเหรอฮะ
เอ่อมันจะมันจะ
บางๆบางๆโปร่งๆอะไรแบบนั้น
เอ่ ออะไรโปร่งๆเนี่ยนะคะซึ่งก็จะจะจะเรื่องของความอับชื้นเนี่ย
อืม ครับ
จะน้อยกว่าแพมเพิร์สที่เป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูป
อืม
นะคะแต่ข้อเสียก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยแล้วก็ต้องไปซักไปอะไรแบบเหมือนกับมีความยุ่งยากในชีวิต
อืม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  อ๋อคือถ้าเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยใช้เสร็จปั๊บทิ้งเลย
นะคะ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเขาแต่ว่าน้องเขาฉี่เขาก็ฉี่ได้หลายครั้งนิดนึง
ครับ คือซับน้ำ
อ่าก็ยังพื้นก็ยังแห้งอยู่นะคะแต่ว่าในในผู้ปกครองบางคนเนี่ยอาจจะเผลอนิดนึงคือคือเด็กแรกเกิดเนี่ยเขาจะเขาจะค่อนข้างฉี่บ่อย
ครับ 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 ครับ
นะคะพอฉี่บ่อยปุ๊บเนี่ยตัว แพมเพิร์สอันนั้นเนี่ยเขาก็จะเต็มเร็ว
ครับ ครับ
นะคะเต็มเร็วก็เกิดความชื้นที่
ครับ
ที่ที่สะสมไว้
ครับ
นะคะหรือบางเด็กบางคนเนี่ยอาจจะมีอุจจาระถ่ายมา
ครับ
อาจจะอาจจะนิดนึงกับนิดนึง
ครับ
พวกนี้เนี่ยความเป็นกรดความอะไรของเขาเนี่ยมันก็จะทำระคายเคืองกับผิวเขาละ
อ๋อมันจะสะสมในผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่น้องใส่
ใช่ทีนี้เนี่ยถามว่าเอ่อพวกทั้งทั้งปัสสาวะและอุจจาระเขาเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นระคายเคืองกับผิวของน้องที่บอบบางมากๆนะคะก็จะทำให้เกิดผื่นได้
ครับ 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 ครับ
นะคะประกอบกับความชื้นที่มีอยู่ในตัวนั้นด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อรวมทั้งผ้าอ้อมเองก็เหมือนกันถ้าไม่เปลี่ยนให้เขา
ครับ ครับ
ผ้าผ้าที่เป็นผ้านะคะเขาก็มีชื้นชื้นก็เก็บความเก็บปัสสาวะอุจจาระเอาไว้ก็
ครับ ครับ ครับ
ระคายเคืองได้เหมือนกัน
อืม
อีกอย่างหนึ่ง สำหรับตัวผ้าเองเนี่ยถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ในการซักผ้า
ครับ ครับ
ที่ค่อนข้างจะระคายเคืองกับผิว
ครับ
นะคะ พอน้องมาใส่
ครับ
น้องเขาก็ระคายเคืองด้วย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้เอ่อเกี่ยวกับผ้าไม่ว่าเสื้อผ้าผ้าอ้อมก็ควรจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสำหรับเด็กทารกค่ะ
ครับ คือเวลาที่ซัก
ใช
ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ซักผ้าอ้อม
่
ก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนด้วยเพราะบางทีสมมุติว่าถ้าเป็นผงซักฟอกทั่วๆไปนำมาซัก
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
บางทีมันซักออกไม่หมดมันยังตกค้างอ่ยู่
ใช ใช่ค่ะ
พอมาใส่เด็กก็อาจจะเกิดการระคายเคือง
ละ ใช่ค่ะนะคะ เพราะผิวน้องเขาจะบอบบางมาก
อืม ครับ
นะคะ
คราวนี้ก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่สำหรับเด็กจริงๆใช่ไหมครับคุณหมอ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
คุณหมอแล้วมันจะทำความสะอาดไอ้คราบสกปรกอุจจาระปัสสาวะได้หมดเหรอครับ
ก็คือจริงๆแล้วสารเคมีพวกนี้เนี่ยเขาจะมีมีการเขาจะทำปฏิกิริยา
ครับ ครับ
กันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาจะตัดตัวที่มีความระคายเคืองค่อนข้างค่อนข้างมากออกไป
อา ครับ
นะคะ น้ำหอมสีอะไรต่างๆพวกนี้เขาก็จะพยายามจะตัดออกไป
ครับ ครับ
นะคะก็มีความสามารถในการทำให้ผ้าสะอาด
อืม
แต่ว่าโดยที่ระคายเคืองผิวให้น้อยที่สุด
คือไม่ทิ้งสารตกค้างอะไรเอาไว้
นะคะ ใช่ค่ะนะคะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่วิธีการเลือกว่าเราจะเลือกเป็นผ้าอ้อมที่เป็นผ้าสารูอย่างที่คุณหมอบอก หรืออยากใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็คือขึ้นอยู่กับความสะดวก
ใช่ค่ะนะคะ
แต่ ในเรื่องของความสะดวกอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องดูดูอยู่ที่ว่าเปลี่ยนบ่อยแค่ไหน
ใช่
ใช่ไหมครับ
นะคะ ต้องระวังเรื่องความสะอาดด้วย
อืม อันนั้นก็สำคัญ
นะคะ
คราวนี้คุณหมอครับ คราวนี้สงสัยอีกอย่างหนึ่งครับว่า เอ่อ บางคนเนี่ยนะครับ ถ้าลองสังเกตตัวน้องเนี่ยนะครับ เด็กทารกเนี่ยว่า เอ๊ะ เด็กทารกบางคนจะมี มีไขสีขาว
อืม
เคลือบตามผิวหนังอยู่เนี่ยครับ คุณแม่บางคนก็สงสัยเขาถามว่า เอ๊ะ ไอ้ไขขาวๆเนี่ยมันคืออะไร หรือเด็กบางคนจะมีรอยสีชมพูชมพูเป็นจ้ำๆนิดนึงเนี่ยครับคุณหมอ อย่างเนี้ยถ้าเด็กที่เป็นอาการแบบเนี้ยถือว่าเขาเป็นโรคผิวหนังของเด็กไหมครับ
เอ่อเด็กที่เกิดมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีไขที่เคลือบตัวเขาอยู่แล้ว
ครับ
นะคะมาตั้งแต่ในท้องคุณแม่แล้ว
ครับ
นะคะ แล้วก็พอเกิดมาพยาบาลก็ทำความสะอาดให้นะคะ แต่ไม่ถึงกับถูแบบ
ครับ
ขัดสีฉวีวรรณซะขนาดนั้นเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันเป็น
ครับ
protection ของเขา
ครับ
ไขพวกนี้จะเป็นตัวปกป้องให้ผิวเขาด้วยนะคะบางทีจะเกาะอยู่ตามหัว
อืม ครับ
นะคะ พวกนี้เนี่ยก็พอผ่านระยะเวลาไปหลายๆวันเนี่ยมันก็ค่อยๆหลุดไป
อืม
นะคะนะ น้องบางคนเกิดมาเนี่ยบางทีเหมือนกับผิวมีลอกๆนะคะ
ครับ
พวกนี้เนี่ยพอผ่านไปสักไม่กี่วันนะคะมันก็จะหลุดๆไป
ครับ
ตามตามธรรมชาติของเขานะคะนะส่วนเกิดมาแล้วมีจ้ำแดงๆ
ครับ ครับ
ทีนี้เราต้องดูว่าจ้ำแดงๆนั้นเป็นแบบไหนบางคนเป็นแบบแดงนูนเลยหรือยังไงนะคะ
ครับ อืม
พวกนี้ต้องดูว่าบางทีเป็นปานหรือเปล่า
ครับ
นะคะนะอาจจะบางทีคุณหมอเห็นแต่แรกก็ล่ะอาจจะเออมีปานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะปานบางชนิดเนี่ยพอเด็กเริ่มโตขึ้นมันก็จะหายไปเองได้
ครับ ครับ อืมขยายตามผิวหนัง
นะคะ บางชนิดก็ขยาย
ครับ
นะคะ
ครับ บางชนิดก็พอ
แต่
พอโตขึ้นผิวหนังขยายมันก็จางหายไป
อ่าบางชนิดค่ะแล้วก็บางชนิดก็ก็ถ้าเป็น ปานบางชนิดเนี่ยถ้าขึ้นบริเวณช่วงตาช่วงอะไรเนี่ยจะต้องดูนิดนึงว่าเอ๊ะจะไปกระทบกับ
ครับ
เส้นประสาทตาอะไรของเขาต้องไปตรวจนะคะนะ
การมองเห็นไหม ครับ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเห็นตั้งแต่แรกเกิดแล้ว
ครับ ครับ คุณหมอครับ คราวนี้พอพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ของทารกสักนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นสบู่แชมพูหรือว่าแป้งก็ดีเนี่ยครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
มันสามารถเป็นสาเหตุที่จะทำให้เด็กทารกเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของผิวหนังได้ด้วยไหมครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้ ถ้าเราไปใช้แชมพูหรือสบู่ที่ค่า พี เอช ไม่เหมาะสมกับผิวน้องเขา
ครับ
หรือว่ามี มีสารระคายเคืองเยอะ
ครับ
นะคะเอาของผู้ใหญ่ไปใช้กับเขาเนี่ย
ครับ
พวกนี้เนี่ยบางทีน้องออกมาแห้งตึงมากเลย
อืม
แห้งตึงมากแล้วแล้วผิวเนี่ยบางทีตึงมากเนี่ยมันก็จะจะทำให้เกิดเกิดที่เรียกว่าแผลได้ง่าย แล้วก็การติดเชื้อก็ตามมาอีกนะคะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
หรือบางคนก็จะไปแพ้กับหรือว่าเอาของผู้ใหญ่ไปใช้ให้เขา
ครับ
เขาก็จะไปแพ้ตัวที่อยู่ในนั้นอะน้ำหอมเอยอะไรเอยเนี่ยเป็นผื่นแดงทั้งตัวก็มีเหมือนกัน
ครับ ครับ และในทางตรงกันข้ามคุณหมอ มีผู้ใหญ่บางคนบอกว่า เอ่อ อยากมีผิวละเอียด อยากมีผิวที่บอบบาง เอาของเด็กไปใช้บ้างได้ไหมฮะ
อ่าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร
อืม
นะคะเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยยังไงพวกนี้เนี่ยมัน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 มีการทำให้เกิดการแพ้น้อยมากอยู่แล้ว
อืม
นะคะ
อย่างนี้ผมสงสัยคุณหมอ คนที่เอาของเด็กไปใช้
ค่ะ
มันจะทำความสะอาดได้หมดไหมฮะ
ก็ที่จริงแล้วเนี่ยอย่างอย่างไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือแชมพูเนี่ยเขาจะมีตัวที่เขาเรียกว่าล้างคราบไคลอะไรเนี่ยได้ออกได้ได้ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะคะเพียงแต่ว่าพอของเด็กเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาจะมีตัวเคลือบให้ด้วย
ครับ
ล้างแล้วน้องเขาอาจจะตัวนุ่มๆนะคะแต่ผู้ใหญ่ใช้แล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่สะอาดพอออกมาแล้วตัวยังลื่นๆอยู่เลยนะคะแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ
อืม อืม อ๋อ ครับ ครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีคือว่าผู้ใหญ่ก็ใช้ของผู้ใหญ่ดีกว่า
ก็แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยไม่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  ไม่มีข้อเสียอะไรถ้าผู้ใหญ่จะใช้ของเด็ก
อืม แต่ถ้าเด็กใช้ของผู้ใหญ่มีข้อเสียแน่นอน
โอ้ข้อเสียค่อนข้างจะเยอะด้วยแหละ
ครับ คราวนี้ต้องถามปัจจัยต่างๆครับ ปัจจัยอื่นๆ เช่นนะครับ อะไรบ้างที่จะเป็นปัจจัยที่ทำร้ายผิวของเด็กทารกบ้างครับคุณหมอ
ก็ส่วนใหญ่ก็เรื่องในเรื่อง การสัมผัส
ครับ
นะคะการสัมผัสก่อนก็อย่างเมื่อกี้ที่คุยกันไปในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มาระคายเคืองผิวน้องเขา
ครับ ครับ
นะคะนะ สารเคมีต่างๆสบู่แชมพูนะคะแป้งแป้งบางชนิดก็แห้งเกินไป
ครับ ครับ ครับ
นะคะทำให้ผิวน้องเขาแห้งเกินไปนี่ก็ไม่เหมาะสมนะคะนะ
ครับ ครับ
พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ทำให้ผิวน้องเขาเกิดเป็นผื่น ผื่นแห้ง
อื
ติดเชื้อผื่นภูมิแพ้เกิดขึ้นได้
มครับ ครับ
นะคะ
ครับ
คุณต้องต้องพวกผลิตภัณฑ์ทั้งหลาย
ครับ
นะคะ
คุณหมอครับผมเห็นเด็กทารกส่วนใหญ่ใส่ถุงมือเนี่ยเขาใส่ถุงมือเพราะว่าเขาหนาวหรือว่ากันที่เด็กจะเอามือหรือเอาเล็บนี่มาข่วนตัวเองครับคุณหมอ
ค่ะ ค่ะก็ก็ใส่เพื่อที่จะไม่ให้เล็บไปข่วนตัว
อ๋อ
เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าบางทีเนี่ยน้องเขาเกิดใหม่ๆเนี่ยน้องเขาจะมีเล็บยาวตั้งแต่ในนั้นแล้วทีนี้ถ้าไม่ได้ตัดให้เขาเนี่ยบางทีเขาไปข่วนตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ อืม
พวกนี้จะเป็นแผลถลอกได้ง่าย
ครับ
นะคะบางทีจะตามมาด้วยการติดเชื้อได้อีก
ครับ
นะคะ
เนี่ยผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเด็กเกิดเด็กคลอดมาใหม่แล้วบางทีต้องใส่ถุงมือหรือใส่ถุงเท้าตลอดเวลาแบบนั้นนะครับเอาละครับคราวนี้อยากให้คุณหมอฝากในเรื่องของการดูแลในเรื่องของสุขอนามัยที่ดีครับหรือการป้องกันหรือวิธีการดูแลผิวสำหรับเด็กทารกแบบง่ายๆครับคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ เอ่อที่จริงแล้วเนี่ยก็ก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์พอน้องเขาเกิดมาเนี่ยเราควรจะเตรียมผลิตภัณฑ์ที่ให้เหมาะสมกับเด็กทารกไว้
ครับ ครับ
นะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเอ่อเขาก็จะผลิตออกมาเพื่อที่จะสำหรับพวกเขาจริงๆ
ครับ
นะคะไม่ว่าจะสีหรือกลิ่นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะแล้วก็การอ่าอ่าเรียกว่าความ
ครับ ครับ
ภาวะความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ในภาวะที่สมดุลกับน้องเขานะคะนะแล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยง
ครับ
ความระคายเคืองต่างๆ
อืม
ไม่ต้องไปอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะบางทีอยากจะให้น้องหอมๆก็ไปเอาผลิตภัณฑ์ที่หอมๆมาใส่น้อง
ครับ อามาใช้กับน้อง
บางทีน้องก็แพ้ได้นะคะนะหรือว่า
อืม
ด้วยด้วยผิวเขาจะบางมากอะค่ะนะคะแม้แต่การทายา
ครับ ครับ
การทายาเนี่ย ต้องทาน้อยๆทาบางๆเพราะว่าด้วยผิวที่บางก็ดูดซึมยาเร็ว
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ การ protection ผิวเขา
ครับ
หลังอาบน้ำนะคะการใช้โลชั่น
ครับ
นะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยปกป้องผิวเขาอีกระดับหนึ่ง
อืมแต่เด็กนี่ไม่ต้องทากันแดด
นะคะ เอ่อจริงๆแล้วเด็กส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ออกแดดอะไรมากมายอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับเอาละครับก็เป็นวิธีการดูแลนะครับทารกผิวของทารกครับคุณผู้ชมว่าดูแลอย่างไรนะครับให้น้องเนี่ยยังมีสุขภาพผิวที่ดีนะครับมีสุขภาวะในเรื่องของร่างกายที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณหมอเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย Giffarine Giffy Farm Series ครับผลิตภัณฑ์อ่อนโยนปลอดภัยต่อผิวอ่อนบางของเด็กทารกครับช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับ